ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับหวยนานานะคะ ใครที่ขอไว้ 3 ตัวตรง 3 ตัวโต๊ด วันนี้ลอตโต้ VIP นะคะ อาจจะมาช้าหน่อยเพราะว่านานาเองก็กลับบ้านต่างจังหวัดเนาะ ยังไม่ค่อยมีเวลาทำให้สักเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะขึ้นสัญญาณไม่ค่อยดีด้วย ก็เลยช้าไปหน่อยนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ คือสูตรนี้จะมาใหม่จะไม่มีบวกลบ5แต้มนะคะ ก็จะมีแค่ลบ10แต้มนะคะ ก็ เหมือนจะสลับซับซ้อนกันนิดนึงเนาะ ก็เดี๋ยวพยายามทำความเข้าใจนะคะ เราจะใช้2ตัวบน 2ตัวบนก็คือหลักหน่วยกับหลัก10บนเนี่ยนะคะ คูณกับ หลัก10บนได้เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็มาบวกกับ 49 คูณกับหลักหน่วยบนนะคะ เอามาบวกกัน แล้วก็เอา 49 นี่อีกมาคูณกับ 7 คือ 2 ตัวล่าง คือหลัก10ล่างนะคะ ก็ ให้จำง่ายๆแค่ว่าเอา2ตัวนี้ มาคูณกับตัวนี้ ได้เท่ากับเท่าไหร่ ก็เอา2ตัวนี้มาคูณกับตัวนี้ แล้วก็มาบวกกัน ต่อมาก็จะเอา2ตัวนี้ มาคูณกับตัวนี้นะคะ ได้เท่ากับเท่าไหร่ก็มาบวกกัน ยกเว้นซะจากรอบตัวสุดท้าย คือเอา2ตัวนี้ มาคูณกับนี้ เอามาลบนะคะ อันนี้ก็จะ ใครไม่ทันดูย้อนหลังได้นะคะ กลัวจะงงนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็น 49 คูณกับ 4 นะคะ เราจะได้ 196 นะต่อมาก็เอา 49 นี้คูณกับ 9 ก็จะได้441 นะคะ ต่อมาก็จะเอา 49 นี้คูณกับ 7 ก็จะได้เท่ากับ 343 นะคะ ต่อมาก็จะเอา 49 นี้คูณกับ 5 นะคะ จะได้เท่ากับ 245 สรุปแล้วที่เราคูณกันมายกเว้น หลักหน่วยล่างนะคะ เราจะเอามารวมกันทั้งหมด พอมารอบสุดท้ายเราจะเอามาลบกันนะคะ จะมาลบกันที่เราคูณกันได้ 245 นะคะ พอเราได้เท่ากับเท่าไหร่ เราก็เอามาบวกกับ2ตัวล่าง สลับซับซ้อนนิดนึงนะคะ ไม่ยากนะคะ ถ้าทำความเข้าใจแล้วจะไม่ยาก บางคนอาจจะบอกว่ากว่าจะคิดเสร็จก็ออกไปแล้ว ไม่ใช่นะคะ เราอาจจะพลาดรอบนั้น แต่ก็คือว่าเราคำนวณนี้ทีเดียวเราใช้เล่นได้10รอบนะคะ ก็15 นาทีน่าจะคิดทันเนาะ ก็โอเคนะคะ เมื่อกี้ถึงได้เท่ากับเท่าไหร่มาบวกกับ2ตัวล่างนะคะ ทั้งหมดผลลัพธ์ทั้งหมดได้เท่ากับเท่าไหร่ลบ10แต้มนะคะ อันนี้ก็รวมกันมาแล้ว นะคะ ก็จะได้เป็นทั้งหมดลบกันแล้วได้810 เราลบมา10แต้มนะคะ 10แต้มก็จะลดมาทีละ1เป็น809 808 807 806 805 804 83 2 8 1เรามาดูซิว่าเข้าไปกี่รอบ ทั้งหมดอันนี้นานาดูแล้วเมื่อกี้นะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา มันจะเข้าไป3รอบ 10รอบเข้า3รอบ 3ตัวตรง 3 ตัวโต๊ด ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะ แค่เข้ารอบเดียวเราก็ไม่ขาดทุนแล้วเนาะ อันนี้เราเข้าตั้ง3รอบ อันนี้เมื่อกี้ดูไปแล้วจะมี อะไรนะ082 280ตัวนี้นะคะนี่นะคะ อย่าลืมนะคะแทงตรงแล้วก็แทงโต๊ดด้วยนะ อันนี้ทำยังไงจะเห็นเนาะ นี่เนาะแล้วก็จะมี830 083 380นี่นะคะ นี่2หาง แล้วก็จะมีนี่3หาง นี่นะคะ อันนี้ใครไม่ดูย้อนหลังใครไม่ดูก็ไปดูย้อนหลัง หรือว่าเข้าไปดูใน playlist ของนานานะได้นะคะ ใน playlist ของนานาจะมีทั้งยี่กี2ตัวบนล่าง ตรงโต๊ด3ตัวบน3ตัว ขออภัยค่ะ3ตัวตรงโต๊ดนะคะแล้วก็จะมีรูท2ตัวบน2ตัวล่างเลขวิ่งนะคะ ก็มีแจมเข้ามาหน่อยก็จะเป็นของรัฐบาลเดี๋ยวรัฐบาลเดี๋ยวนานาจะ เขียนให้นะคะ ว่ารอบนี้คำนวณได้อะไรมั่ง แต่ก็ มันกระชั้นชิดไปเผื่อไม่มีเวลาก็อย่าว่ากันนะคะเพราะว่าตอนนี้กลับมาอยู่มาหาพ่อกับแม่ก็ มาหาลูกหาเต้าที่ต่างจังหวัดนะคะหยุด4วัน ก็อาจจะมีเวลาอยู่กับครอบครัว มากไปหน่อย ไม่ได้ลืมนะคะไม่ได้ลืมทำสูตรแต่ว่า อยู่ต่างจังหวัดคือสัญญาณเน็ตไม่ค่อยจะดีอาจจะช้าหน่อยอาจจะลงวันนี้สัก9 โมงเช้าแต่กว่าจะลงคลิปอะไรเสร็จกว่าสัญญาณจะสำเร็จก็ บ่ายเย็นแล้วก็กลายเป็นว่ารอบที่ลงไว้น่ะคือเพื่อนๆจะพลาด แต่ยังไงก็เป็นแนวทางได้นะคะ เป็นแนวทางได้ทุกเว็บนะคะแบบนี้ ก็เล่นได้ทุกเว็บแต่ก็จะเข้ารอบไหนเท่านั้นเองนะคะก็เพื่อนๆก็พิจารณากันเอาเองนะคะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้นานาด้วยนะคะเพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ